สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Cointhai เหรียญไทย ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายเหรียญหรือของสะสมต่างๆนะครับนำความรู้เพื่อเป็นการสะสมเป็นแนวทางในการหาซื้อเหรียญหรือว่าเก็บสะสมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเหรียญเนื้อเงินพศลนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญกษาปณ์องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ครบ ยี่สิบ ปีนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงิน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ มิลลิเมตร เป็นเหรียญลักษณะกลมขอบเฟือง น้ำหนัก ยี่สิบห้า กรัม ความหนา สองจุดห้า มิลลิเมตร ด้านหน้า พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า มีตัวอักษรริมขอบเหรียญด้านบนเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช องค์อัครศาสนศาสนูปถัมภก ด้านล่างชิดขอบเหรียญก็เขียนว่ารัฐบาลไทย พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วก็ตรงตรงข้างๆเหรียญนี่ก็จะเขียนว่า ห้าสิบ บาทนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ในวงกลมด้านในเลยนะครับ จะเขียนว่า ดับเบิลยู เอฟ บี นะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นด้านหลังก็จะเป็นวงล้อธรรมจักรนะครับ นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญที่มีความงดงามเหมือนกันนะครับ ราคาที่เก็บสะสมกัน หรือซื้อขาย ตามเพจต่างๆ หรือตามที่เขาขายเหรียญนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งเหรียญละ หนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วแต่ตกลงกันครับ ระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย นะครับ หาเก็บสะสมก็ได้นะครับ สุดท้าย ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ